เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองประทับใจมาก ราคาไม่แพง คนจนอย่างเราก็ทานได้ เป็นมะเร็งเต้านมระยะที่สองค่ะ หมอก็เจาะชิ้นเนื้อไปตรวจผลออกมาก็บอกเป็นระยะที่สอง ก็เลยมองหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลตัวเอง เลยไปเจอพลูคาวสกัด EV9 ก็เลยลองสั่งมาทานบ้างค่ะ ทานครั้งแรก ดีค่ะ กินข้าวได้ นอนก็หลับตื่นมาก็มีเรี่ยวมีแรง ใช้ดีค่ะ ตอนนี้ทำคีโมอยู่ค่ะ หลังจากให้คีโมก็ไม่ค่อยแพ้ จะทานไปเรื่อยๆค่ะ ประทับใจมากค่ะ ราคาไม่แพง คนจนอย่างเราก็ทานได้ค่ะ